อย่างนี้เลย กรมการแพทย์ไทย และการแพทย์ทางเลือก อยากจะมาแกล้งผมเหรอ อยากจะกลั่นแกล้งประชาชนอย่างผมเหรอมาได้มาเลยไอ้หนู มาจากไหนเหรอ
ครับพอดี
มาจากกรมการแพทย์แผนไทย
กรมการแพทย์ไทยครับ
เหรอที่ไหน
มาช่วยดูมาแนะนำ
มาเยี่ยม
กระทรวงที่ไหน
ว่าจะทำอะไร
กรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขครับ
เหรอจะมาแกล้งผมเหรอ
โอ้ยใครจะมาเยี่ยม
เนี่ยดูสิพอผมพูดถึงไอ้หนูทีกระทรวงสาธารณสุขก็มาแนะนำผมถามว่าจริงๆเถอะจะกลั่นแกล้งประชาชนอย่างผมเหรอ
ไม่
นี่บรรดาข้าราชการไม่เคยมาตรวจพอผมพูดเรื่องกัญชาก็มาตรวจ
ลุงผมขอส่งที่เกิดที่
ดูสิอย่างนี้
ใหม่
มันใช้ได้ที่ไหน
ก็ผมก็มาแนะนำนะครับจะได้ไปช่วยกันให้ทำด้วย
เพิ่งมาแนะนำเหรอ เพิ่งมาเหรอ
ก็พอดีผมก็รับ
พอดีอะไร
ก็มาทำหน้าที่แหละครับผม
ผมก็ทำหน้าที่ของผม
ครับก็
ดีไหม
ครับก็ต่างคนก็ทำหน้าที่ครับพี่วิทย์ก็ทำ
แล้วทำไมคุณเพิ่งมา
ก็พอดีมัน
ทำไมคุณเพิ่งมาผมอยากรู้ทำไมผมพูดเรื่องกัญชาแล้วคุณเพิ่งมา ผมอยากรู้เหตุผล ใช่ไหม อยากรู้เหตุผลคุณว่าเพราะอะไรเพราะผมพูดเรื่องกัญชา กัญชามันก็มีดี แต่มันก็มีเลวผมผิดอะไร แล้วผมเห็นไอ้ร้านเนี้ย มีเยาวชนมาซื้อ คุณเคยออกกฎบ้างหรือเปล่าคุณเคยออกกฎห้ามไหมคุณเคยควบคุมได้ไหม คุณควบคุมไม่ได้
ก็ผมก็ไปทุกที่ก็แนะนำ
ไปเข้าสารดิ
ก็ตาม
พี่กันกลางถนน
ผมก็ไปจับมาแล้วที่ข้าวสาร
ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ใน
คุณเคยออกข่าวไหม
ครับ
คุณพูดแต่ข้อดีคุณพูดแต่ประโยชน์กัญชาคุณพูดถึงประโยชน์อัลไซเมอร์ คุณเคยพูดไหมว่าเด็กเล็กๆเนี่ยพีกัญชา ผมไม่เคยเห็นคุณพูดเลย
ก็ผมก็ชี้แจงอยู่ตลอดนะครับท่าน
ชี้แจงใครอ่ะ
แจงทั้งในสื่อทั้งอะไรนะครับ
ชี้แจงสื่อมวลชน
ผมไม่เห็นได้ยินเลย
ผู้บอก
สื่อไหนเนี่ยไงนี่ไงนี่สื่อนี้แหละ
กฎหมายเราดูแลได้เฉพาะผู้ประกอบการที่มาขออนุญาต
เอาแล้วใครดู
ครับ
แล้วใครดู
มันมีส่วนอื่นๆที่กฎหมายดูแล
ใครอ่ะใครส่วนอื่นคือใครอ่ะ
ส่วนอื่นก็เป็นไรกฎหมายนะครับท่าน
กฎหมายก็คุณก็ไปหาตำรวจที่ตำรวจไม่มาดูนี่
เราก็ไปกับตำรวจเวลาลงพื้นที่
ทำไมพรบไม่ผ่านสภากัญชา
ก็ไปถามสวสสเอาครับ
เอาคุณมาท้ายผมถามทำไมคุณต้องถามสิคุณเป็นคนออกกฎ
ใจเย็น
โอเค
คุณเป็นคนออกกฎ
ครับ
มันไม่ใช่ผมนี่ผมเป็นประชาชน
คือ
คุณเป็นข้าราชการไม่ใช่เหรอ
พี่ครับใจเย็นๆผมไม่ได้มีอะไรผม
ไม่เย็นผมจะเย็นเรื่องอะไรล่ะ คุณมีแน่นอน
ก็มาทำหน้าที่
คุณมีแน่นอนถามใจคุณเถอะว่าคุณมีหรือเปล่า ถามความรู้สึกคุณทำไมคุณเพิ่งมาผมอยากจะถาม ทำไมคุณเพิ่งมาคุณมีสิทธิ์
ก็อันนี้ครับผมให้ข้อมูลนะครับคือลักษณะนี้ผมก็เพิ่งได้ข้อมูลมา
คุณใหญ่อยู่แล้ว คุณเพิ่งได้ข้อมูลทำไมคุณความรู้สึกช้านักอะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะผมเพิ่งได้ข้อมูลมา
คุณไม่ทราบแล้วคุณทราบอะไร
อย่างนี้ครับมันจะอย่างนี้ผมก็มีหน้าที่
คุณทราบอะไรใครสั่งคุณไอ้หนูสั่งคุณเหรอ อนุทินสั่งคุณเหรอ ฮะ
เราก็ได้รับมอบหมาย
อนุทินเนี่ยผมบอกคุณนะไอ้เนวินมันอยู่เบื้องหลัง เนี่ยใช่ไหมไอ้คนนี้สั่งใช่ไหม ใช่สั่งคุณไหม
เราก็ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเราครับผม
ผู้บังคับบัญชาที่มีความเป็นธรรมเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่มีความเห็นแต่ว่าผม
อะ เอาคุณไม่มีความเห็นคุณไม่มีความเห็นแล้วคุณมาทำไมอ่ะ
มาทำ
คุณมานี่ไงอนุทินเฮ้ย ไอ้หนู ใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้พี่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมคนเนี้ยที่อยู่เบื้องหลังคนเนี้ยผมอยากรู้ อะ ผมอยากรู้ว่าใช่ไหม ที่เนวินน่ะมันปลูกกัญชาพันธุ์บุรีรัมย์เป็นแสนแสนไร่ และใครที่ได้ประโยชน์คุณเหรอคุณเหรอคุณเหรอหรือผม ผมถามว่าบ้านเมืองเนี้ยไอ้ห่า
ผมมาทำตามหน้าที่ครับ
ก็คุณก็ทำไม่ได้ผมก็ทำอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะนะคุณก็ทำผมก็ทำไง แล้วไอ้นี่อ่ะมันใหญ่นักเหรอ อะ รถไฟฟ้าสีส้มมึงก็ตีกู
ดังนั้นก็ผมก็ทำหน้าที่ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านแต่ว่า
ทำแล้วเหรอ
ครับผมเนี่ยก็คือผมก็มาทำ
มาดูที่อะไร ไอ้ส้นตีนพวกมึงเนี่ยนะมันขี้ข้ากูจะบอกให้ มึงขี้ข้าทั้งนั้นขี้ข้าเนวิน ขี้ข้าเนวิน มันอยู่เบื้องหลัง ไอ้สันดานอย่างเงี้ยทำไมกูจะรู้ไม่ทัน ไอ้กระทรวงสาธารณสุข โถ่หาวันทั้งวันมึงมาวันที่กูพูดเรื่องกัญชา แล้วกูบอกให้รู้นะ ว่ามึงซื้อ มึงขาย นะมึงผลิตมึงทำ มันก็เรื่องของมึง พี่สนธิ อยากจะเชียร์เรื่องกัญชา ก็เรื่องของพี่ ส่วนผม จะพูดเรื่องโทษของกัญชาแล้วแม่งไปหนักกระบาลใคร ไปหนักกระบาลใครก็ในเมื่อเด็กมันมาซื้อ ก็กูไม่เห็นด้วยอ่ะจะทำไม มึงจะปิดโรงแรมกูเหรอปิดไปเลยไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูได้กำไรเหรอ แต่ไอ้พวกมึงเนี่ย ใครที่แม่งได้ประโยชน์จากกัญชาใครที่ได้ประโยชน์จากรถไฟสายสีส้มก็ขอให้แม่งชิบหายวายวอดวายป่วงทั้งโคตรทั้งตระกูลมัน